ค่อยๆนะ มองทางด้วยลูกมองทางด้วยเออ โอ้วันนี้เรามาแต่เช้าเลยเนาะ ตอนนั้น teacher เลใช่ไหม
ให้เยี่ยมมาเถอะ
อ๋อ teacher มาโอเค teacher มาได้สอนลูกไหม
แต่ตอนนั้นผมในกีฬามีหมวกด้วย
อืม อ๋อใช่เสื้อกันฝนใช่ไหม เก่งมากเลยทำไมมันเก่งขนาดนี้เนี่ย สวัสดีค่ะคุณครูด้วยนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากเลย
โบสวยจังวันนี้ สีม่วงเลยสวยมาก ใจดีจังเลย ตัวเองเราไปให้เขาข้างในก็ได้
เก่งเดินคนเดียวได้เก่งเลย
อ่ะถ้าเราฝึกเขาก็พอได้แหละ ไปถือคอมโอเคแล้วไว้หน่อย
ค่ะ
แต่ดีแล้วไม่ร้องเนาะ
มีบ้างเป็นบางวันค่ะ
อ๋อ
จะมีแบบวันพฤหัสอย่างเงี้ยเขาจะร้องไม่อยากเรียนคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์มันไม่สนุกถามคอมพิวเตอร์ไม่สนุกยังไงลูก
เออ
คอมพิวเตอร์คุณครูสอนพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่บอกเขาไม่อยากเรียนร้องไห้ไม่อยากมามากเลยฝังใจอยู่อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ แต่เขาก็มีให้เล่นเกมบางจังหวะนะไม่ติดใจบ้างเหรอ
เออใช่ <chuckles> คอมพิวเตอร์มันไม่สนุกบอกอย่างครูสอนพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ <chuckles>